สวัสดีครับ วันนี้เราจะ มา สอนอัพเว็บไซต์กันนะครับ ไปที่นะครับ เริ่มเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ไปที่ Google Chrome ครับ กดเบราว์เซอร์มาครับ จะเป็นหน้าต่างนี้นะครับ ก็พิมพ์ว่า bkb นะครับ bkbtodaynew.com นะฮะ ก็สามารถเข้าไปเลยนะครับตัวแรก แล้วก็ กด slash นะฮะ slash นะครับ ก็พิมพ์ administrator เนี่ยตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับ สังเกตดูดีๆนะไอ้ข้างหลังไม่จำเป็นอ่ะ มาเข้าหน้านี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมได้สร้างรหัสไปให้แล้วนะ BKB นะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะฮะ เข้าไปเลยนะครับ ก็ รหัสเดี๋ยวผมสร้างไว้ให้ ไปปุ๊บนะ ก็จะเจอหน้านี้นะครับนะ เบื้องต้นนะครับ เราจะสร้างข่าวนะครับขออนุญาตดูเวลาดูนะกดมุมนี้นะ เห็นไหมมุมนี้ กดปุ๊บก็เห็นหน้าเว็บไซต์ของเราเนี่ยเห็นไหม ก็จะมีหมวดหมู่หมวดสุขภาพหมวดอะไรต่างๆนะครับนะ อ่ะเรามาหมวดแรกกันดีกว่านะครับนะหมวดแรกก็จะมีหมวดสังคมหมวดอะไรต่างๆ มันจะรวมกันตรงนี้หมดนะมีทุกหมวดนะครับหน้าแรกนะ ถ้าเรากดอะไรมานะครับ ถ้าเราจะเพิ่มเติมนะครับนะจะสร้างข่าวขึ้นมาใหม่นะฮะขออนุญาตนะครับ ก็ กดเข้าไปเลยนะครับ สร้างเนื้อหาใหม่กดเข้าไปเลย ใส่ไปเลยนะครับ อย่างเช่นผมขอยกตัวอย่างนะครับ เรื่อง อะไรนะ สถานการณ์โควิดนะครับ การ สถานการณ์โควิดนะ ต้องอะไรกันนะไม่ได้นะน่าจะ สถานการณ์โควิดนะ ตกภาษาไทยอีกนะ สถานการณ์นะมันต้องเขียนอย่างนี้นะขออนุญาตนะ สถานการณ์โควิดนะครับแล้วก็พิมพ์มาก่อนนะครับนะ ผมขออนุญาตก๊อปข้อมูลข่าวสักนิดนึงนะครับ นะเช่นเรามีเนื้อหาอยู่แล้วนะครับนะ ขออนุญาตไปก๊อปมา สักนิดนึงนะขออนุญาตเอาข่าวนี้แล้วกันนะอย่างเช่นวันนี้ปุ๊บ เช่นเราก็เกริ่นพูดก่อนนะปุ๊บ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 ประมาณไหนนะครับประมาณไหน การโควิด แล้วก็ปุ๊บนะฮะ อย่าลืมกดตรงนี้ก่อนนะเห็นไหม เห็นเมาส์ผมไหมกดตึ๊กนี่เพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวผมมาบอกอีกทีนึงนะก็คือตรงนี้ปุ๊บต้องกดตัวนี้นะอ่านเพิ่มเติมนะครับ เพื่อจะให้มันเด้งไปข้างหน้าอื่น แล้วก็จะอัพรูปภาพขึ้นนะครับ อย่างเช่นผมมีหลายรูปภาพ มีอันนึง สอง เอาทีละภาพนะกดปุ๊บมันจะเข้ามานี่เลยนะฮะ ถ้าเราจะอัพภาพที่สองแล้วก็กดเข้าไปเหมือนเดิมแล้ว ผมจะพาตั้งแต่อัพเลยนะอัพรูปภาพ กดเข้าไปนะครับนะ กดเลือกไฟล์นะครับ เพื่อเรามีรูปภาพอยู่แล้วเราจะอัพขึ้นไป ขอยกตัวอย่างอันไหนดีนะฮะขอเป็น ภาพวัดทำแฝดแล้วกัน กดเข้าไปปุ๊บ กดอัปโหลดด้วยนะครับเหมือนเมื่อกี้ผมกดอัปโหลด เร็วไปก็กดจำดูนะกดนะครับภาพที่เราอัพขึ้นเมื่อกี้คือภาพนี้เห็นไหม ก็กดเพิ่มเข้ามานะครับเราจะใส่ข้อความอะไรก็ใส่เข้าไปได้นะครับ ใส่ตึ๊ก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 เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตก๊อปมาเลยกัน พิมพ์นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันอยู่หมวดหมู่ไหน เราต้องการให้มันอยู่หมวดหมู่อย่างเช่นหมวดหมู่บันเทิงหรือหมวดหมู่เศรษฐกิจขอยกตัวอย่างหมวดหมู่ท่องเที่ยวแล้วกันนะครับนะ ปึ๊บยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จเราภาพที่เราต้องการให้โชว์ตรงนี้ให้โชว์ตรงนี้ นะครับเราต้องมาตรงที่2เลยรูปและลิงก์คลิก select นะ แล้วก็กดปุ๊บเนี่ยเราก็เลือกภาพผมขอเลือกภาพบัตรแล้วกัน เสร็จปุ๊บนะฮะเราก็กดบันทึกเลย ปุ๊บ กดปุ๊บนะ ปุ๊บมันยังไม่ขึ้นอะไรนะครับเพราะว่าเราอยู่หมวดหมู่ท่องเที่ยวใช่ไหมครับเห็นไหมมันจะมาขึ้นอยู่ตรงนี้แต่เราต้องการให้มันขึ้นหน้าแรกไม่ต้องการให้มันมาขึ้นต้องการให้มันขึ้น2ที่ก็คือหน้าแรกแล้วก็ตรงที่หมวดหมู่ท่องเที่ยวหมวดหมู่อื่นไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าไม่ใช่ข่าวมัน ยังไม่ขึ้นนะครับเราต้องมากดตรงนี้นะเป็นเนื้อหาเด่นก่อนนะครับใช่แล้วก็กดบันทึก เรามาลอง รันดูปุ๊บเห็นไหมมันก็จะขึ้นนะ ก็จะกดอ่านเพิ่มเติมได้ เราจะใส่อะไรเข้าไปเพิ่มเติมสามารถกดแชร์ได้นะ กดแชร์ไป Facebook ไป ทวิตแล้วก็ Google แล้วก็ LinkedIn อะไรก็ได้นะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับเบื้องต้น นะครับก็มีหมวดหมู่หนึ่งเราสามารถอัพขึ้นได้หมดนะแต่ถ้าเราต้องการให้มันขึ้นหน้าแรกเราต้องมาที่ เราต้องนี้นะอย่าลืมตรงนี้จุดเด่นนะหน้าแก้ไขของเรานะครับนะสำหรับ กลัววิดีโอยาวไปนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับสอบถามอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเดี๋ยวอัพให้นะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ ครับผมสวัสดีครับ